อืม หลุดแน่ๆ อ้าวโดน สวัสดีครับนะนะ มาดูหมายปลานิลหลังฝนตกนะครับ ฝนตกแรง เมื่อช่วงกลางวันเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่า แต่ผมเห็นแวบๆตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ แล้วก็หายไปแล้ว อยู่ตรงนี้ครับนานาเมื่อกี้ เห็นคนปุ๊บลงปั๊บเลย ไม่เป็นไรครับ เรา เลาะครับ มันต้องมีให้เราสักตัวแล้วครับ ผมว่าแล้ว ใช่ปลาไหมนะ ใช่ไม่ใช่เอาก่อนครับนะนะ ไม่โดนมึงอย่างนี้นี่ ลูกมันน่าจะฟาดนะ โอ้ยตัวน้อยทวะ บนขอนครับแล้วนะ ไม่โดนอีกแล้ว ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ อืม สักกระเดิดวันนี้บอเทือกแท้ เหมือนจะไม่โดนนะนะเฮ้ยโดนโดนโดนไหม โดนไหม เหมือนไม่โดนว่ะ ตีลังกาไป โดนแต่มัน อาจจะมายาก ดึงมาทั้งยวงเลย ผมว่าหลุดก่อนผมว่า ปลาอะไรวะ โอ้ยใหญ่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  หลุดหลุดหลุด หลุดแน่ๆ หลุดก็หลุดวะยังไงครับ โอ้ นานาครับ เวรกรรมนะครับ ขาดแน่นอนครับตัวนี้ โอ้ยได้ตัวใหญ่ครับ หรือผมจะมัดไว้แล้วก็ยิงอีกรอบหนึ่ง ผมมัดไว้แล้วก็ยิงอีกรอบหนึ่งดีกว่า สาย พี อี ก็ เอามาสายเดียวด้วยครับนะเอ้ย ทำยังไงเนาะถึงจะขาด เอาโดน โดนซ้ำโดนแล้วครับ กล้องเบี้ยวเลยมั้งไง โอ้ย ครับนะนะ โอ้ยเมื่อกี้ทุลักทุเล นี่ครับนึกว่าจะไม่ได้นะครับ โอ้ยมาขึ้นมาเร็วลูก นี่ครับเอานะ ปลานิล ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ นี่ซ้ำเอานะครับ เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับนะนะ โอ้โห ลูกดอก กว่าจะได้ตัว เรียบร้อย เก็บไปหนึ่ง เดี๋ยวขอยิงอีกนะครับนะนะเดี๋ยวถ้าขึ้นอีกยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ กลัว กล้องมันความจำเต็มนะครับนะนะ ครับนะนะเจออีกตัวครับไม่รู้ปลาอะไรครับ เลื้อยเข้ามา โอ้ยปลาช่อนน้อย ไม่โดนครับนะนะ โอ้ซัก เหมือนจะเหมือนลูกดอกปักมันนะครับ ไม่ได้ปักเลย เฮ้ยโดนเฉย ผมนึกว่าไม่โดน แล้วเกาะอะไร ไปทิ้งลูกดอกอีกแล้วครับงานนี้ เรียบร้อย อะไรวะ โยกได้ด้วยเว้ย โอ้น่าจะได้ทิ้งลูกดอกครับหนักหนัก ทิ้งเลยครับ หนักเกะหนักเกิน โอเคครับนั่นนะ ตัวนั้นก็ปล่อยซะ นี่ครับดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เสียลูกดอกไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดูอีกหน้าอีกคลิปเอออีกรอบหนึ่งนะครับ อืมไม่ออกมาครับอยู่นี่ ยิบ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  เฮ้ย แบตผมก็จะหมดแล้วครับนะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเลาะไป มันไม่ขึ้นบ่ มันไม่ออกมา มันไม่ออกมาครับ เดี๋ยวยังไงดู ถ่ายดูผลงานนะครับ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วครับ โอเคครับนะนะ